ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กระผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า
โอ้ย ใครอีกวะเนี่ย แค่สี่คนนั้นก็จะตายโหงอยู่แล้ว นี่ใครอีกเนี่ย อะไรอ่ะ อายุ 400 ปีเหรอ วิลเลียมเชคสเปียร์กลับมามีชีวิตอีกครั้งระยะผ่านไป 400 ปี ท่านคือวิลเลียมเชคสเปียร์ใช่ไหม
Often.
โอ้โห อะไรวะเนี่ย มันแปลว่าอะไรวะเนี่ย โอ้โห แปลว่าอะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โหแม่เจ้า คำโคตรโบราณเลย เสียชีวิต 1616 โอ้โห ประมาณ 400 กว่าปีที่แล้ว นักกวี โอ้โห เออ bye bye ไปตอบอะไรก็ไม่รู้
I have now begun to countenance the boredom here of conversation that hath captivated us for so long, and must crave my departure.
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว คำศัพท์อะไรวะเนี่ยแปลไม่ออก โอ้โห แม่เจ้าภาษา โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ย เอ๊ะเอาเครื่องหมาย question mark คำถามไปแล้วกัน
Wherefore did Molin Mason receive a thrid of two of his ribs?
คำศัพท์ <laughs> จะแปลยังไงวะเนี่ย โอ้ย ไม่คุยกับมันได้ไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวต้องหาคนมาช่วยคุยด้วยมาคำถามจากคลิปก่อนยังอยู่อยู่เลย อ่ะ เอาอีวี่ไปคุยกับมันหน่อย
Depends on what the questions are.
Did she really do it?
A quoth she that dead fish smelleth ill.
โอ้โห แม่เจ้าโอ้โห ไม่เหมือนภาษาอังกฤษเลยอะเหมือนภาษาอะไรไม่รู้เนี่ย
O, I X D.
<laughs> โอ้ ขนาดอีวี่ยังไม่รู้เรื่อง ขนาดหุ่นยนต์ด้วยกันมันยังไม่รู้เรื่องเลย
Who may punch a personage just because those gents like someone.
โอ้ย <coughs> พันน้อยไม่รู้เรื่องเชียอะไรที่ท่านพูดแล้วอ่ะ
Oh my god, my most humble apology, that gent looks jump like thee.
โอ้ย นี่กำลังคุยกับภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมเนี่ยโอ้ย โอ้ยเกิดมากูก็เรียนอังกฤษแต่เชียอังกฤษ400 ปีที่แล้วกูจะไปเคยเรียนไหม อ่ะมันจะตอบอะไรอีก
Bless thee so doth my cousin, Hayden Bourgeois.
โอ้ย พอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะมันภาษาอะไรวะเนี่ยไม่เบื่อภาษาอังกฤษเลยอะเบื่อภาษาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย